สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็อากาศหนาวๆครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาครับผม วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาดูบ่อครับผม เมื่อวานผมมาขุดบ่อล่อปลาไว้ ก็คลิปที่แล้วผมมาดักกบครับ มาเจอน้ำมุมนี้มันพอมีน้ำอยู่แล้วมีปลาครับ พวกปลาหมอปลาช่อนปลาดุกนี่ครับผม ก็น่าจะมีสารพัดปลานะครับ เมื่อวานเลยลองมาขุดดูครับ เอาน้ำสระที่บ้านมาแล้วก็โคลนตามสระที่บ้านมาใส่ดูมาขุดรอบสองครับผม รอบแรกไปขุดไว้ นาพี่น้องกันครับ ได้ปลาช่อนไป10 กว่าตัวได้ครับผม เอาไปปล่อยสระ ก็ ตายมั่งเป็นมั่งครับ ปล่อยสระแล้วก็พวกปลาไหลครับผม รอบนี้รอบที่สองครับลองมาขุดดูใหม่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวลองไปลุ้นกัน รอบนี้จะมีปลาหรือเปล่าครับผม จะมีปลาอะไรมาลงบ่อมั่งครับผม ไปครับ นี่ครับผม เป็นทุ่งนานะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนี่ผมก็มาใส่กบครับ ก็ได้กบไปหลายตัวอยู่นะครับ ก็เห็นมีน้ำอยู่ตามมุมนาครับ น้ำนี่ก็ ยังกว้างอยู่ครับผม ผมมองดูแล้วยังกว้างอยู่ เห็นปลามันมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เลยลองมาขุดดูครับผม ลองมาขุดบ่อดู เดี๋ยวลองไปลุ้นครับผม ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่าครับ เมื่อคราวที่แล้วไปขุดแถว นาญาติกันก็ได้มาสัก10 กว่าตัวได้ครับ เอาไปปล่อยสระ วันนี้ดูสิครับจะหมานหรือเปล่า โอ้ ปากก็พอได้นะครับผม ปากบ่อ นี่ครับ น้ำยังกว้างอยู่ครับ เมื่อวานผมเดินสำรวจดูนะครับ ปลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับ ก็ลองมาขุดดู ดูครับผมมาลุ้นดูครับ มีปลาอะไร โอ้ เสียงดิ้นแล้วครับผม มีดิ้นอยู่นะครับ โอ้ มีครับ พี่น้องมีครับผมนู่นครับ โอ้พวกปลาหมอปลาช่อนครับผมนู่นครับ โอ้หมานหมานครับผมหมาน โอ้ครั้งนี้ ได้ดีครับผม ครั้งแรกผมขุดไม่เป็นเท่าไหร่ครับผม อีกอย่างละปลาไม่ค่อยมีด้วยครับ มุมนั้น โอ้มุมนี้พอได้ครับผม นี่ครับ โอ้ปลายังมีอยู่นะครับผมยังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับนี่ครับ โอ้สุดยอดครับวันนี้ ใช้ได้เลยครับผม ครับผมเดี๋ยวเก็บปลากันครับ โอ้เข้าหลายอยู่ครับ มันๆครับวันนี้ครับ งวดที่แล้วก็ผมก็ไปทำอยู่นาพี่น้องครับ อีมุมนั้นรู้สึกว่าปลามันจะน้อยหน่อยและอีกอย่างตัวเงินตัวทองมันกินหมดครับปลาเลยไม่มีลง โอ้งวดนี้ยังดีหน่อยครับผมนี่ครับ ป่าข้าวมันทึบครับมันไม่มีร่องให้ตัวเงินตัวทองลงกิน ปลาก็เลยมาเข้าไหลอยู่ครับผมเดี๋ยวเก็บกันครับผม ไม่รู้มีปลาอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมมาลุ้นกันมีปลาอะไรมั่งครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ครับบ่อทำไม่เป็น ก็ฝึกทำเอาครับงวดที่แล้วก็พอได้ครับ นี่รอบสองครับ ก็เขาบอกว่าถ้า หน้าหนาวยังไงปลาก็ลงบ่อหมดครับ เอาดินสระเอาน้ำสระมาสาดๆเพราะว่าเข้าดีผมก็ลองทำดูครับเนี่ยรอบสองครับ ปลาหมอครับนี่ครับ ปลาหมอครับปลาหมอ ก็หาปลาหมอด้วยครับหาปลาหมอไว้ดักกบ นี่ครับ ปลาหมอเลยครับนี่ปลาหมอทั้งนั้นเลยครับ ตัวที่สวยครับ เนี่ยปลาหมอทั้งนั้นเลยครับผม ตัวที่สวยทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ โอ้นี่ปลาช่อนปลาคลอน้อยครับตายครับตัวนี้ ปลาหมอทั้งนั้นเลยครับ หลายตัวนะครับผม ปลาไหลก็ยังมีนะครับปลาไหล นี่ครับปลาหมออีกแล้วครับ ปลาไหลก็หลายตัวครับ จับยากครับนี่ปลาหมอครับ โอ้ไอ้ดุกปลาดุกตวงครับปลาดุก ดุกน้อยปลาดุกน้อย จับยากครับจับยาก ยอ ปลาดุกครับผม ปลาไหลยังไม่เอาครับปลาไหล2-3 ตัวครับ เพราะว่าจับไปเดี๋ยวก็ ลอดสวิงเอาไว้อย่างนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวมาดูใหม่ครับผมเดี๋ยวหาอะไรมาใส่ใหม่เอาไปปล่อยสระ นี่ครับได้ปลาหมอไปหลายตัวเลยครับ นี่ครับผม เราไม่มีเวลาไปตกเบ็ดครับผมไม่มีเวลาออกกลางวันเพราะว่าทำงานทุกวัน ก็มาทำบ่ออย่างเงี้ยก็ดีครับผมพอปลาหมอเข้าปุ๊บแล้วก็เอาไปทำเป็นเหยื่อดักกบได้ครับผมนี่ครับ พอตัวมันเล็กครับเอาไปกินก็กินได้นะครับผมเอาไปปิ้งเอาไปแกงก็กินได้แต่ รุ่นนี้ก็เอาไปดักกบก่อนครับนี่ครับพอได้เหยื่อกบครับผม นี่ก็ดักได้หลายลูกครับ ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้ผมก็ใส่ ลูกละ2 ตัว2 ตัวก็พอครับผม นี่ครับนี่ก็ได้ดักแอบได้ดักรอบได้ก็ประมาณสัก10 กว่าลูกได้เลยครับผมนี่ครับ สุดยอดอีกแล้วครับผม เดี๋ยวจะดักไว้ยังเก่าครับ เดี๋ยวเย็นๆก็เอาดินมาสาดใหม่ครับเอาดินมาสาดใหม่ให้เลื่อม ปลายังมีอยู่ครับผม เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวเย็นมาทำใหม่ เดี๋ยวเย็นเอาดินมาสาดใหม่ครับผมเอาดินเอาน้ำมาสาดใหม่ จะได้กินหอมๆปลาก็นึกว่าเป็นสระจะได้ลงครับผม นี่ครับ หลายตัวอยู่นะครับผม ผมว่าถ้ามีมากๆก็น่าจะลงเยอะครับผมเพราะว่ามันปลาไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่ครับแถวบ้านผม นี่ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วผมเชื่อครับทำบ่อแบบเนี้ยคนแก่เขาทำกันเข้าดีครับผมเคยไปทำกับพ่อนะครับพ่อพาไปทำ แต่ก็ไม่เคยทำเองครับผมนี่ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้เลยครับผมขอลาตรงนี้เลยครับ ก่อนจบก็อย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ